อ่ะให้พ่อลอยกระทงให้แม่นะคะ คุณแม่อธิษฐานนะคะ แล้วก็ให้คุณประกรณ์ลอยให้แฟนด้วยนะคะ
ได้เลย
เออ ให้ผู้ชายเป็นผู้ลอยค่ะนี่พ่อลอยนะคะ เราลอยในสระเราเองค่ะเธอบรรยากาศแบบ อบอุ่นอะทุกคน ฝากโรคภัยไข้เจ็บของแม่ไปด้วยนะคะเออประกรณ์เธออธิษฐานดีๆนะ
ได้ เดี๋ยวจะอธิษฐาน
นี่คุณพ่อลอยแล้วค่ะไปแล้ว
สาธุแม่ขอให้
อันไหนของอันไหนของแม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อ๋อนี่จะปล่อยให้ไหม
ครับพ่อ
อันนี้ของหนูของพ่อเสร็จแล้ว
แล้วของแม่ก็เล่า
เอาด้วยกันไง
อ๋อ
เออ
นึกว่าคนอ่าน
เป็นแฟนกันก็อันเดียวกันสิเอ๊ะไงเนี่ยมีพิรุษนะเรา
ไม่ก่อน ไม่ก่อน
ไม่
ก่อนลอยคู
เออ
ลอยคูเขามีไม้เสียบ
อ๋อ พอเอาอันเดียวพอ
เมื่อสี่สิบปีที่แล้วเขาเสียบเสียบแล้วมันติดกันไง
เรา เออ เรารักโลกใช่เออระวังเธอค่อยๆ อันนี้ของเรา น่ารักมากที่รัก
อธิษฐานก่อนนะครับ
ได้เลยจ้ะ
สาธุลอยกระทงปีนี้นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้เราสองคนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
เออ
ขอให้
น้ำตาจะไหลอ่ะ
ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ต้องการอะไรก็ขอให้ได้แบบที่ต้องการเลยนะครับ ขอให้
สาธ
สิ่งไมุ่ดีนะครับ หรือว่าอะไรที่ไม่ดีนะครับ ให้ลอยไปกับกระทงนี้ ขอให้เรามีแต่ความสุขอยู่ด้วยกันมีความสุขอย่าทะเลาะเบาะแว้ง
เออ โอ้พอแล้ว
อย่าวีนอย่าอะไรให้มันเยอะ
<laughs> พอแล้วค่ะ รู้สึกว่ารู้สึกคำขอใช้ยาวเกินลอยเลย
สาธุ
เร็ว <laughs> ได้ทีแล้วก็ขยได้
เลิกด่าเลิกวีนเลิกด่าเลิกวีน
อะไรนะ
ฮะ
เลิกด่าเลิกวีนะ
เออ ขอให้แบบมีความสุขมากๆเงินทองไหลมาเทมาครับสาธุ
อ๋อโอเค ไปแล้วสองอัน สาธุค่ะ
ชน
นี่ อันนี้ของน้องกีดให้เรียนหนังสือเก่งๆ
สาธุ
รวยๆเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเรียนหนังสือเก่งๆก่อน
ให้น้องกิจมีแฟนสวยๆออมเทียน
เออขยันทำงานก่อน ไม่ต้องรีบ เออเอาไปฝากฝากไปอ่ะของน้องการอ่ะมาหรือน้องการจะน้องการจะลงเองให้พี่กิตลงให้ดีกว่า เออ
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้องละอ่ะอ่ะให้พี่กิตลงให้ดีกว่าเอออธิษฐานอ่ะอ่ะให้เขาอธิษฐานก่อน
เออน่ารักมาก
อ่าอย่าคุยแชทกับสาวนะ แชทสีชมพูเห็นอยู่นะ
ลูกศิษย์จอร์ดอะ
เอออ่ะ อ่ะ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 เอาให้น้องหน่อยเออโอเคไป
เฮ้ย จับ
โอเค
เออน่ารักว่ะ
เรียบร้อยดีมาก เยี่ยมมากทุกคน
สะบัดน้ำไป
อ่าตาลูกเออตาเขารอเออตาอธิษฐาน
อ่าตาลูก
ฝากถึงเจ้ากรรมนายเวร ไปไหนก็ไปก่อนอย่าเพิ่งมาเหนื่อย
เออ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 เจอกันเลยเจอกัน
เออ ตาลูกทำบูดเอ้ย
เออ ขยันทำงานนิสัยดีๆนะลูก เออ เอาการเอางาน
ไป
ชีวิตจะได้เจริญเจริญ
เออ อวยพรเลยอาจารย์ เออตาเอานี้ให้ตาหน่อยลูก
เออ
เฮ้ย ตา
จานเอาลูกเขาไปคืนได้ไหมอะ
ไอ้ตา เอาให้กลัวหน่อยเอ้ย
ผมเหนื่อยเขาเหลือเกิน
ไอ้ตาเอานี้ให้กูหน่อยเอ้ย
ไปกับ
อ่า ประทักลอยบ้างนะคะ อธิษฐานเลยค่ะ นี่เธอทุกคน กันเองกันเองค่ะ อ่า
อ้าวเทียนดับ่
นี ไปเลย
เทียนดับตอนนี้เลยไหมเหรอ
ต่อได้เลยค่ะนั่นแหละของหนูเอง
เออ
ต่อกันเอง
รอกันเองเอาไป
ไป
เอาไป รอไปไกลๆเลย
อ่า
ไป
เรียบร้อยทุกคนได้ลอยกันทั่วหน้าค่ะ
ไปลูกเออ
บรรยากาศดีมากเธอดูสิ
ออกไปสิ่งดีๆเข้ามาฝากไปด้วย
<laughs> ประทักปักใหญ่
อ้าวไป
เออ